คุณใช้รองพื้นหรือเปล่า ปกติใช้เยอะแค่ไหนนะ ส่วนฉันเนี่ยชอบโบกไปเยอะๆเลย ที่จริงฉันว่ายในรองพื้นได้เลยล่ะ แหม คุณก็รู้ว่าตอนแต่งหน้าน่ะเลอะเทอะกว่าตอนแต่งเสร็จเยอะ โอ้ เกือบลืมทาปากแน่ และก็ได้เวลาเบลน สวยใช่ไหมล่ะ แย่จังที่มันเป็นโซนห้ามเครื่องสำอางอะ ดูสิสระไม่มีคนเลย ต้องผ่านเข้าไปก่อน ไงคะ แค่จะเข้าไปว่ายน้ำนะคะ งั้นก็ต้องทำอะไรสักอย่างกับเครื่องสำอางพวกนี้ก่อน ไป ถามจริง ดับฝันกันชัดๆ เครื่องสำอางฉันผิดอะไรอ่ะ จะให้โยนทิ้งก็ไม่ไหวนะ งั้นก็แค่ซ่อนจบเรื่อง ไปอีกที เข้าไปได้ยังคะ อืม คุณเข้าไปได้แล้ว ขอบคุณค่ะ คิดว่าผมจะไม่เห็นของพวกนี้เหรอ ห้ามเครื่องสำอาง อือโอเค ฉันพร้อมเข้าไปว่ายน้ำแล้ว งั้นเหรอ มีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ แค่ของจำเป็นน่ะ เนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อ แล้วก็ไม้พายด้ามโปรด ต้องหาแว่นใหม่มาใส่ไหมเนี่ย แล้วก็ไปไหนไม่ได้เลยถ้าไม่มีเจ้าเนี่ย เอ่มโอเค คิดว่านะ เอ๊ะ ขอบคุณค่ะ ในที่สุด คิดว่าจะไม่ได้เข้ามาซะแล้ว ดีนะที่เอาปืนฉีดน้ำเข้ามาได้ ได้เวลาลงรองพื้นอีกรอบพอดี ต้องทาปิดรอยพวกนี้ ดีขึ้นหน่อย เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ บอกว่าห้ามเครื่องสำอาง กลับมานี่ ว้าว เออ ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ โอ้ แล้วก็คุณโอ้เธอทำอะไรอยู่น่ะ ไม่ได้เช็คมือถือสักพักแล้วแฮะ จากนาโอมิ ปาร์ตี้ จริงดิ ใช่ มาไหมแหงอยู่แล้ว ต้องรีบเติมหน้าอย่างด่วนเลย เริ่มด้วยอายแชโดว์ เอ่ม โทษนะ เธอก็รู้กฎดีนะ ห้ามเครื่องสำอาง อะไรนะ กฎงี่เง่าจริงๆ อ๋อ แย่จัง รู้แล้ว ใช้เครื่องคิดเลขพิเศษของฉันสิ ยังไงอะเชื่อฉันเถอะ โอเค ว้าวฉลาดสุดๆเลย มานี่ อะไร จริงดิ ใช้แผ่นโฟมปิดตลับไว้ เห็นชิ้นเล็กๆพวกนี้ไหม พวกมันจะกลายเป็นปุ่ม เหลือแค่จอแสดงผล เสร็จแล้ว ฉันจะลองเอามันมาใช้ดู สีพวกนี้สวยจัง เฮ้ย เมื่อกี้ครูพูดว่าไงนะ เครื่องคิดเลขหนูมีอะไรเหรอคะ ใช่เครื่องคิดเลขแน่เหรอ โอเค เอาเหอะ ได้ผลด้วย ใช่ และเขาก็บอกว่าไปดูหนังเรื่องอื่นกันเถอะ อ่าฮะ เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ เฮ้ย ห้ามเครื่องสำอาง อ่านไม่ออกหรือไง อะไร แค่ลิปสติกเองนะ เออตามนั้นเลย งี่เง่าชะมัด เดี๋ยว ฉันมีไอเดียละ เฮ้ย ใส่ลิปสติกเธอตรงนี้ สีเดียวกับเธอด้วย ทีนี้ก็ทาได้โดยไม่มีใครเห็นแล้ว <gasps> ทำได้ไงอะ ก่อนอื่นตัดปลายส่วนบนของร่ม อาจจะใช้เวลาหลายนาทีหน่อย แต่ก่อนจะใส่ลิปสติกเข้าไปให้ทากาวร้อนก่อน แล้วก็ติดที่ด้านบน ขอลองได้ไหม ดูเหมือนเธอกำลังถือร่มอยู่เลย อืม ทริคง่ายๆ แล้วก็กางร่มอีกที วันนี้ก็วาดรูปอีกแล้ว อืม ก็สนุกดีนะ เอ้ยฉันใช้วัสดุอย่างอื่นวาด หรอ เธอทำอะไรอ่ะ เออ แค่เติมหน้าช่วงบ่ายเองนะคะ ไม่ไม่ไม่เก็บไปซะ โอ้ถามจริง ก็ได้ เอาเหอะ ทิ้งและเห็นไหมคะ อือหือ กดนี่งี่เง่าชะมัดเลย ตอนนี้เขาไม่ได้มองแล้ว อย่างน้อยก็ทาปากได้นะ สีสวยเหมาะมาก นาโอมิ พอกันที หนูเพิ่งทิ้งไปเองค่ะ พอใจหรือยังคะ <laughs> ขอโทษที เดี๋ยวนะ ฉันใช้วัสดุอื่นได้ ไหนลองดูซิว่าใช้อะไรได้บ้าง อุปกรณ์การเรียนไงล่ะ มาเริ่มกัน อู้ มันกระจัดกระจายกว่าที่คิดฮะ เอาล่ะ ชอบดาวจิ๋วของฉันไหม แต่ยังไม่เสร็จนะ ใช้กาวนิดหน่อย เสร็จ ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนตาประทับเล็กๆ แต่ใช้ประทับบนหน้า ต้องทำให้เหมือนกัน yes ฮะกระดาษเธอหมดเหรอ อะไรนะ ฉันไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลย เออ น่ารักนะว่าไหม ขอท้าให้สาวๆพวกนั้นแอบเอาเครื่องสำอางผ่านฉันไปให้ได้อ่าฮะ ครูไม่คิดว่างั้นนะ แต่นี่แค่แป้งเองนะคะ อ่านไม่ออกหรือไง เอ้ย ก็ได้ ดูเครื่องประดับที่ครูใส่สิ น่าสนใจ งั้นฉันก็ทำให้เครื่องสำอางดูเหมือนเครื่องประดับได้ ใช้กาวร้อนเพื่อให้ตลับแป้งเป็นประกายวิ้งวับ และติดให้เยอะเท่าที่ชอบเลย แล้วก็ทากาวที่กำไล จากนั้นติดตลับแป้งที่ด้านบน เสร็จแล้ว เข้าได้ยังคะ ไหนดูก่อนสิ ไม่เห็นเครื่องสำอาง อืม เอาละ เข้าไปได้ ขอบคุณค่ะ work สุดๆเลย ขอเติมหน้าสักหน่อย เออ เป็นไงล่ะ อู้ เป็นไงล่ะ จนถึงตอนนี้งานฝีมือก็ออกมาดีอยู่นะ ง่ายๆ ฉันให้ความสนใจกับเล็บพวกนี้มากกว่า อยากทำงานในซาลอนจัง มีสีให้เลือกเยอะแยะเลยอะ เย่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เออ ขอบคุณค่ะ ฉันชอบกลิ่นเงินจริงๆ ว้าว หอ นาโอมิทำอะไรอยู่นั่นน่ะ เอามานี่เลย อะไรกัน ห้ามเครื่องสำอาง เอามาได้แล้ว อะไรอ่ะ อ๋อ ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ อืม เฮ้ย ดูคัตเตอร์นั่นสิ ขอยืมหน่อยนะ เอาตะไบเล็บมาแล้วใช้ที่เจาะรู แล้วก็ขั้นตอนต่อไป เอาส่วนพลาสติกที่ปลายคัตเตอร์ออก แล้วก็เอาตะไบเล็บมาใส่ แล้วก็เลื่อนใส่ในปลอก ง่ายๆ โอเค กลับมาใช้ได้ละ มันดูไม่เหมือนตะไบเล็บเลย อะไรอะ แต่ว่าครู เฮ้ย อะไร นาโอมิตะไบเล็บอีกแล้วเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้นะ แค่ทำงานฝีมือเองค่ะ ดีมาก เกือบไปแล้ว เบอร์ ฮะ คุณอยู่โดยไม่ต้องแต่งหน้าได้ไหม ถ้าไม่ คุณก็ควรจดจำกลเม็ดเคล็ดลับเหล่านี้ไว้บ้างนะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆที่ชอบการแต่งหน้าของคุณ ดูคลิปผู้นี้หรือยัง กดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดความสนุก